ก็ขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็กลับมาชมเหมือนเดิมต้นซ่านเองนะครับแล้วก็กลับในเกม Call of Duty Mobile นั่นเองนะครับผม วันนี้ผมพาทุกคนไปดูเทคนิคการแต่งปืน Kilo Bolt-Action ผมหรือปืน Kar98K นั่นเองครับมีคนขอมานั่นเองนะครับผม เป็นปืน สาย marksman ทุกคนที่มีความคล่องตัวที่ค่อนข้างสูงระยะยิงดีนะผม damage ค่อนข้างจะแรงนะคนแต่วงเล็บยิงอกขึ้นไปนะครับผม เป็นปืนที่บอกเลยว่าโคตรสุดยอดทุกคนเป็นปืน marksman กระบอกแรกเลยนั่นเนี่ย บอกเลยว่าปืนกระบอกเนี้ยทุกคนเป็น snipe วิ่งยิงดีๆได้เลยทุกคนเพราะว่าปืนเนี่ยมันมี damage ที่แบบยิงอกยังไงทุกกระบอกก็ตายใช่ไหมทุกคน sniper marksman เนี่ยแล้วก็ความคล่องตัวที่ค่อนข้างสูงนะผมบอกเลยว่า โคตรดีความแม่นยำก็สูงนะทุกคนบอกเลยว่าโคตรแจ่มแมวอะครับ ก็ก่อนที่จะไปดูของแต่งปืนครับแล้วก็ gameplay นะผมก็ผมขอคนละ1ไลค์นะครับแล้วก็ใครที่เข้ามาดูใหม่ยังไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตามผมด้วยนะครับแล้วก็ฝากกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมถ้าพร้อมแล้วก็ไปกันคุณประสบปัญหาเหล่านี้อยู่หรือไม่อยากทำ camo ปืนแต่ไม่มีเวลาเล่นต้องนี่เลยร้านรับปลดล็อก skin ปืน by ต้นซ่าซีเฮดนะครับผมรับทั้งปั๊มเวลปืนปลดล็อก skin ทองและ skin diamond นะครับผมใครที่สนใจสามารถติดต่อทาง Facebook ข้างบนหรือไม่ก็ทักไปที่แฟนเพจต้นซ่าซีเฮดได้ผมมีแอดมินคอยตอบตลอดเวลานะครับผมงานเสร็จไวปลอดภัย 100% นะผมไม่โกงไม่เกรียนแน่นอนนะผมใครสนใจก็สามารถคลิกลิงก์แฟนเพจใต้คำอธิบายได้เลยนะครับผมทุกคนก็มาดูหน้า loadout ปืนของผมกันเลยนะผมนี่เลยนะผม skin ที่ผมใช้นะครับอันแรกใช้เป็นตัวลำกล้องปืน MIP Extended Light Barrel นะผมเพื่อเพิ่มระยะ damage 20% ลดแรงดีดแนวตั้งนะผมแล้วก็ลดอัตราตัวกระตุก 25% เลยนะทุกคนถือว่าดีมากเลยนะครับผมแล้วก็ลดแรงดีดแนวนอนอีก 8% นะผมแต่ว่าเราจะซูมช้าขึ้น 10% นะทุกคน ต่อไปคือตัวพาทานผมคือตัว YKM Combat Stock นะผมเราจะซูมไวขึ้น 10% ก็คือหักล้างกับเมื่อกี้นะผมแต่ว่าเราจะ ตัวกระตุกจะเพิ่มมา 30% ก็คือเรามีกำไรอยู่แล้วเมื่อกี้ทุกคนจำได้ไหมแล้วก็แรงดีดแนวนอนแรงดีดแนวตั้งนะครับผมแล้วก็การสั่นสะเทือนเมื่อหายใจก็คือเวลาเราซูมค้างเองนะครับ ต่อไปคือตัว OWC Laser Tactical นะผมจะทำให้เราซูมไวขึ้น 3% นะครับผม ต่อไปคือตัว magazine นะผมก็คือตัว magazine เนี่ยทุกคน แม็ก2ตัวเนี้ยสำหรับผมนะมันคือเหมือนกันเลยอะทุกคนเพราะอะไรหรอเพราะว่าแม็กตัวเนี้ยที่ผมเคยไปเอาแบบเล่นมาทุกคนเนี่ย ที่เล่นปืนของคนอื่นนะทุกคนก็คือแม็กตัวเนี้ยทุกคนก็คือมันยิง แล้วตายก็จริงแต่ว่ามันจะยิงแบบยังไงทุกคน มันจะแบบเวลาเราโดนพื้นเนี่ยเหมือนเธอไหมทุกคนแล้วก็จะมีสะเก็ดนิดหน่อยนะ แต่เวลาเรายิงโดนขานะทุกคนมันจะไม่ตายนะผมมันจะทำให้เราเจ็บเฉยๆมันจะไม่ตายนะคนแต่เหมือนแม็กตัวนี้เลยสองอันเนี้ยเหมือนกันเป๊ะเลยนะผมแนะนำให้อันนี้ดีกว่านะหรือใครชอบแบบ ไว้สกิดเขาก็ใช้ตัวนี้ก็ได้นะผมแบบยิงเผื่อๆแบบยิงเช็คอะไรพวกเนี้ยทุกคน ก็แต่ตัวนี้มันจะยิงทะลุกำแพงไม่ได้นะทุกคน ก็ประมาณนี้นะทุกคนของแต่งของผมยังเหลืออีกอันหนึ่งก็คือตัว Stripper Grip นะผมจะทำให้เราซูมไวขึ้น 5% นะครับผมทุกคนเห็นอะไรไหมทุกคนเห็นอะไรไหม ระยะ damage 104% นะทุกคนบอกเลยว่าเยอะมากสำหรับปืนสาย marksman ผม104ก็คือ damage ทุกระยะไม่ลดเลยนะสำหรับผมนะก็คือแบบ104% นะทุกคนว่าไปแล้วโอ้โหสุดยอดไปเลยแบบไกลมากเลยนะผมก็ stat ตามนี้นะคน damage เป็น15อัตราลั่น25ความแม่นยำ55นะผมความคล่องตัว40ระยะยิง104นะผมแล้วก็ควบคุม27นะผมก็ประมาณนี้นะคนเดี๋ยวผมไปโชว์ประสิทธิภาพของปืนกระบอกนี้ให้ทุกคนดูนะผมก็ไปกัน มาทุกคนแล้วก็เข้าในโหมด training กันแล้วนะผมเดี๋ยวผมจะโชว์ประสิทธิภาพของปืนกระบอกนี้ทุกคนก็คือเราต้องทำความเข้าใจก่อนนะทุกคนว่าปืนกระบอกนี้เป็นปืนแบบคล้ายๆก็คือปืน marksman แหละทุกคนคล้ายๆ sniper ผมแต่ว่ามี damage ที่ค่อนข้างจะเบากว่าผมเลยเราต้องทำใจในเรื่อง damage นะทุกคนแต่เรื่องความคล่องตัวเนี่ยพวกเนี้ยก็คือเราไวแน่นอนผมคือแบบ marksman เนี่ยเป็นปืน snipe ที่ใช้วิ่งบูนะผมต้องพูดประมาณนี้เลยนะครับผม มาดู damage ร่างกายก่อนเลยดีกว่าเอาระยะ10 เมตรนะผมเนี่ย เดี๋ยวผมจะยิงตรงส่วนหน้าอกให้ทุกคนดูก่อนนะผมนี่ หน้าอกจะเข้า damage ที่110นะผมยิงหัวดาเอ้ยไม่โดน ไอ้ไม่โดนปืนดีดยิงหัวไม่โดนอีกแล้วอะไรวะเนี่ยปืนมันค่อนข้างจะดีดแนวตั้งนะคนเนี่ยเอ้า damage หัวไม่ขึ้นอ๋อนี่คนก็จะขึ้น127นะผมงงเลยไม่กี่ damage หัวไม่ขึ้น ยิงแขนนะผมก็110เหมือนกันยิงขาเท่าไหร่ยิงขา85นะผมตั้งแต่ตรงช่วงท้องตรงนี้ทุกคนลงมาเนี่ยจะเหลือ85นะผมเนี่ยยิงขา85ทุกคนก็คือ แนะนำให้ยิงตรงเนี่ยเล็งตรงอกอย่างเงี้ยทุกคนดูเห็นปะเล็งตรงอกไปเรื่อยๆเนี่ยปึ๊บ ปึ๊บเห็นปะ บอกเลยว่าปืนมันค่อนข้างจะพิ้วนะคนเห็นไหมดูปึ๊บปึ๊บปึ๊บค่อนข้างที่จะพิ้วเลยผมมาลองระยะ40 เมตรดูนะคน ปึ๊บโอ้โหไกลมาก แต่ส่วนมาก marksman เขาจะไม่ยิงระยะนี้นะคนเนี่ย ก็110เหมือนเดิมนะผม damage เขาเท่าเดิมเลยนะเพราะว่าระยะ damage ของเราเนี่ยค่อนข้างจะสูงนะครับผม มาดูเพื่อเรื่องความผิวมันมากดีกว่านะคนก็คือปืน marksman เนี่ยเป็นปืนที่แบบเขาเรียกว่าไงคนจากที่ผมบอกไปก็คือ snipe ขนาดย่อมนะผมเป็นปืนที่แบบเนี่ย ชักไวมากเลยนะคนดูเห็นไหมแต่มันก็มีบางช็อตที่มันไม่ตายนะผมนี่ก็คือปืน marksman เนี่ยเป็นปืนที่ความคล่องตัวค่อนข้างสูงนะคนเนี่ยปึ๊บ แล้วก็ reload ค่อนข้างไวนะคนนี่ปึ๊บแป๊บเดียวเสร็จแล้วอะแล้วก็เนี่ยทุกคนเรื่องการซูมเนี่ยปืนกระบอกเนี้ยทุกคนเฉพาะปืนกระบอกเนี้ยค่อนข้างสำหรับผมนะค่อนข้างจะซูมช้าผมแต่ว่าเรื่องความแม่นยำเนี่ยถามว่าเยอะไหมก็ค่อนข้างเยอะทุกคนเดี๋ยวผมจะซูมหน่อยเป็นสุดให้ดูนะ ปุ๊บเห็นไหมอันนี้คือแบบไม่สุดนะทุกคนดู เนี่ยมันมีโอกาสที่จะโดนด้วยนะคนบอกเลยว่าแบบความแม่นยำปืนกระบอกนี้ค่อนข้างที่จะสูงเลยนะผมนี่ปึ๊บ ปืนกระบอกเนี้ยถ้าถามว่าเล่นแบบ sniper ได้ไหมนะคนคาก็ 8K หรือว่าไอ้ Kilo Bolt-Action เนี่ยปืน marksman เนี่ยถามว่ามันเล่นแนวเดียวกับ sniper ได้ไหมเล่นได้ทุกคนแต่ว่าผมไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะผมเพราะปืน sniper เนี่ยที่เขายิงกันเขาก็จะยิงระยะไกลใช่ไหมทุกคนแล้วปืนเนี้ยถ้าเราไม่ใส่ scope เนี่ยยิงไกลค่อนข้างที่จะยากนะผมเห็นไหมเห็นไหมบางครั้งก็ไม่ตายนะคน คือแบบยิงไกลค่อนข้างที่จะยากนะผมแนะนำให้แบบวิ่งยิงดีกว่านะผมแบบแต่งของแต่งเนี้ยแล้วก็เอาไอ้ Kilo Bolt-Action เนี่ยทุกคนไปวิ่งยิงเนี่ยเห็นไหมปึ๊บ มันมีโอกาสที่จะ one shot มากกว่าทุกคนเดี๋ยวผมอยากรู้ว่าทุกคนว่าเวลา reload มันเท่าไหร่เดี๋ยวผมขอปรับให้ไอ้ปุ่ม reload อ่ะมันสว่างก่อนนะทุกคนผมอยากรู้ว่ามัน reload เท่าไหร่นะเพราะว่าปืนเนี้ยมันเป็นปืนที่ reload ค่อนข้างไวนะทุกคนมาดูกันปึ๊บ ใช้เวลา 2.5 วินะผมในการ reload นะทุกคนก็ถือว่าค่อนข้างจะไวนะผม 2.5 วิเนี่ยไหนนะดูความคล่องตัวปึ๊บเนี่ยเราไม่ต้องขึ้น scope สุดก็ได้ทุกคนเห็นไหมดูเหมือนกันอ่ะบอกเลยว่าปืนเนี่ยมันแบบ snipe วิ่งยิงดีๆนี่เลยนะผมเด็ดปึ๊บ ปึ๊บ มันได้เปรียบตรงที่มันไม่ต้องขึ้นสุดมันก็ยิงได้ทุกคนแนะนำให้เล่นแบบดูเป๊ะ ปึ๊บดูโคตรพิวอะทุกคนดูปืนโคตรพิวอะ ความคล่องตัวก็ค่อนข้างเยอะทุกคนบอกเลยว่าใครจับปืนนี้แล้วเล่นแบบเล่นค่อนข้างดีอะทุกคนบอกเลยว่าปืนเป็นปืนที่โกงมากเลยนะสามารถแบบ เอามาวิ่ง one shot one shot เป็นลูกซองได้เลยอะทุกคนดูดิเห็นปะ มาดูเห็นไหมทุกคนปึ๊บ ปึ๊บไม่โดนนี่แล้วก็เรื่องแบบความเร็วในการชักกระสุนค่อนข้างจะเร็วนะคนปึ๊บ เห็นปะไม่ถึง2วินะคน ดูกดแบบคอย้ำๆได้เลยนะผมปืนเนี้ยบอกเลยว่าโคตรสุดอะทุกคน แปะ แปะ ก็ใครที่จะเล่นแนะนำให้เขาเรียกยังไงทุกคนลองฝึกแบบพวกลูกซองอะไรพวกนี้ทุกคนมันคล้ายๆกับลูกซองเลยทุกคนแบบยิงถ้าเรายิงใกล้เนี่ยมีโอกาส one shot สูงนะทุกคนเห็นปะ เปี้ยง เนี่ยยิงอกเปี้ยง เนี่ยเห็นไหมทุกคนทุกระยะเลยอะว่าแบบขาเนี่ย damage 85ตั้งแต่ตรงเนี้ยทุกคนเนี่ยตั้งแต่ตรงเนี้ย85เลยแต่ตั้งแต่นี้ขึ้นไปคือ110คือตายหมดเลยนะผมบอกเลยว่าโคตรโกงอ่ะทุกคนแต่เราต้องเล็งตรงอกอย่างเดียวนะผมเนี่ยเล็งตรงอกถึงเราจะตายนะคนก็ประมาณนี้นะคนปืนกระบอกนี้ก็ถือว่าสุดเหมือนกันนะเนี่ย ก็เป็นยังไงบ้างผมกับคลิปผมภายในวันนี้นะครับ ก็สำหรับผมนะปืนคา98K หรือ Kilo Bolt-Action เนี่ยทุกคนถามว่าเล่นดีไหมก็พอใช้ได้นะผมไม่ถึงกับดีเวอร์วังอลังการงานสร้างอะไรขนาดนั้นคนแต่ว่าก็พอเป็น snipe วิ่งบูชั้นดีได้เลยนะผมเพราะว่าปืนเนี่ยการันตีเม็ดเดียวตายเพราะยังไงทุกคนก็ต้องยิงอกอยู่แล้วใช่ไหมล่ะทุกคนการันตีเม็ดเดียวตายนะผมเอาไปวิ่งยิงแบบใครแบบเล่นเก่งๆปืนกระบอกเนี่ยเหมือนลูกซองที่ยิงได้ทุกระยะทุกคนบอกเลยว่าโคตรโกงนะครับผมบอกเลยว่าสุดจัดนะก็ลองไปฝึกแล้วลองเอาของแต่งเนี่ยไปปรับเปลี่ยนใช้งานกันดูนะครับผมก็ประมาณนี้นะคนก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ติดตามและกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับแล้วก็ฝากกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับก็ประมาณนี้ครับไปแล้วบ๊ายบาย
バスコメイドイン。
ฟิล
Real quick, I'ma pull up with my shake, ayy, whip on ice, got myself a couple chips, ayy, move so fast, I'ma hit you with the stick, I'ma make a couple racks, and you steady hitting licks, ayy. No, I be selling out shows, see my name up in arenas, filling seats up by the roads, no shit, yeah, I don't got.